สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากันที่ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 22 กันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 22 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ไบรท์วินที่ MANILA LIVE VIRTUAL FAN MEET ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ไลฟ์วันนี้คือโมเมนต์ตาแตกมากทุกคน พี่ชมคิดว่าไลฟ์วันนี้น่าจะทำให้ใครหลายๆคนที่กำลังกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของน้องทั้งคู่ กลัวว่าพอเล่นซีรีส์กับคนอื่น แล้วความรู้สึกของพวกเขาจะเปลี่ยนไป ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะไลฟ์วันนี้ได้ตอบคำถามที่ทุกคนคาใจได้อย่างชัดเจนมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะโมเมนต์วันนี้คือแรงมาก แรงกว่าโมเมนต์ทั้งปีซะอีกค่ะ ไลฟ์วันนี้แม่ก๊อตจิมือชงอันดับหนึ่งของพวกเราและน้องอลิสเป็นพิธีกรค่ะ และโมเมนต์ตาแตกอันแรกที่พี่ชมจะหยิบมาขยี้วันนี้ก็คือ พิธีกรถามว่าถ้าชอบใครสักคนจะเข้าไปจีบก่อนหรือจะให้เขามาจีบ น้องวินตอบว่าผมจะรอให้เขามาจีบครับ เพราะผมไม่อยากรู้สึกเสียใจ ถ้าเขาทำให้รู้สึกว่าเขาสนใจผม ผมถึงจะเข้าหาครับ ส่วนน้องไบรท์ตอบว่าผมจะเข้าไปจีบก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาจะจีบผมยังไง งั้นผมจะเข้าไปจีบแทนเลยละกันครับ โอ้ยทุกคน เมื่อก่อนน้องวินเคยตอบว่าเป็นคนชอบเข้าไปจีบก่อน แต่ตอนนี้คำตอบของน้องคือเปลี่ยนไปแล้วค่ะ กลายเป็นคนที่ต้องรอให้เขาเข้ามาจีบ โอ้ยนี่มันคือฝ่ายหญิงชัดๆ ที่ต้องรอให้ฝ่ายชายเข้าหาก่อนน่ะ ส่วนไบรท์คือน้องเคยตอบไปแล้วนะคะว่าเป็นคนจีบก่อน เพราะถ้ามีคนมาจีบน้องจะทำตัวไม่ถูก ตอนนี้น้องก็ยังตอบเหมือนเดิมค่ะ จ้าแม่เข้าใจแล้วลูกว่าหนูเป็นฝ่ายเข้าไปจีบน้องก่อน ก็น้องเขาน่ารักขนาดนี้ ต้องรีบเข้าไปจีบก่อนอยู่แล้วแหละเนาะลูกเนาะ เพราะไม่งั้นจะมีคนตัดหน้าจีบก่อนแน่ๆล่ะแม่ว่า เพราะตอนนี้น้องเขาฮอตในหมู่หนุ่มๆมากๆเลยนะ เห็นมีคนแอบมองน้องอยู่บ่อยๆ เวลาออกงานน่ะ รวบรัดได้รวบรัดเลยครับลูก เชื่อแม่ แม่อยากได้ลูกสะใภ้คนนี้มากๆ คนอื่นแม่ไม่เอานะ แม่บอกก่อนนะ และพิธีกรถามว่าอะไรคือเป้าหมายระยะสั้นและเป้าหมายระยะยาวของคุณ น้องวินตอบว่าถ้าระยะสั้นผมอยากปรับปรุงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดง เรื่องร้องเพลง ทุกๆอย่าง ถ้าเป้าหมายระยะยาว ผมอยากดูแลครอบครัวผมให้ได้ ดูแลพ่อแม่พี่น้องเขาให้ได้พักผ่อนครับ ส่วนไบรท์บอกว่าตอบคล้ายๆกันครับ จ้า ก็ต้องตอบเหมือนกันอยู่แล้วแหละ เพราะเป้าหมายชีวิตเดียวกัน ก็คนจะมีอนาคตร่วมกันน่ะเนาะลูกเนาะ แล้วพิธีกรถามว่าชอบกอดคอหรือกอดเอว ไบรท์ตอบว่ากอดคอครับ เพราะผมสูง ส่วนน้องวินตอบว่ากอดเอวครับ แล้วไบรท์ก็ถามว่า แล้วถ้าอยู่ในบ้านล่ะ ชอบกอดคอหรือชอบกอดเอว แล้วน้องวินก็ตอบว่าจะกอดด้วยสองมือแบบนี้ แล้วก็ทำท่าโอบพี่เขาทั้งตัว โอ้ยตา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 ยอีฉันตายแน่ๆค่ะทุกคน โอ้ยลูก นี่มัน virtual life หรืองานเปิดตัวแฟนกันแน่ครับ โอ้ยตาแตกมากๆค่ะงานเนี้ย แล้วพิธีกรถามว่าอยากกอดจากด้านหน้าหรือจากด้านหลัง ไบรท์ตอบว่าชอบกอดด้านหน้า เพราะว่าเหมือนกับว่าเรากอดกันแล้วได้เห็นหน้ากัน ส่วนน้องวินตอบว่าผมชอบกอดจากด้านหน้าครับ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมกอดจากด้านหลังเขาเหมือนจะไม่สนใจผมครับ โอ้ยตอบเหมือนกันแบบนี้สงสัยจะกอดจากด้านหน้ากันบ่อยละสิ โอ้ยตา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 ยตอบแบบนี้ภาพสารวัตรกอดทายจากข้างหน้าลอยมาเลยค่ะทุกคน แต่นี่ไม่ใช่วัดทายแต่เป็นไบรท์วิน คู่จริงมันต้องเรียวกว่าในละครอยู่แล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะทุกคน โอ้ยอีฉันจะเป็นลมค่ะ ดมยาแป๊บ แล้วตอนพิธีกรให้ลองจับมือแบบประสานกัน ไบรท์หงายมือ แล้วน้องวินก็คือวางมือลงบนมือพี่แบบทันทีทันใด โอ้ยทำประจำ ทำจนเคยชิน จับมือกันท่าเนี้ย เขาเรียกแฟนนะรู้ยังลูก แล้วพิธีกรถามว่าเวลาจูบแฟนครั้งแรก จูบที่แก้มหรือจูบที่หลังมือ น้องวินตอบว่าจูบที่แก้มครับ เพราะแก้มนิ่มมาก เวลาที่จูบแล้วมันจะนิ่มๆ ส่วนไบรท์ตอบว่าชอบจูบที่แก้มครับ เพราะมันใกล้ปาก โอ้ยลูกไบรท์ครับ หนูชักจะชัดเจนขึ้นทุกวันนะครับลูก โอ้ยถ้าหนูตอบแบบนี้แสดงว่าจริงๆแล้วหนูก็ต้องเล็งอยากจะจูบที่ปากน้องแน่ๆใช่ไหมแม่รู้นะ แม่เห็นหลายครั้งมากที่หนูมองปากน้องอ่ะ โอ้ยอีแม่ถึงบางอ้อแล้วล่ะครับว่าทำไมหนูชอบมองปากน้องบ่อยเหลือเกิน โอ้ยอีฉันจะไหวไหมคะเนี่ย จะขยี้จนจบไลฟ์ไหม และอีกโมเมนต์คือตอนพิธีกรถามว่าจาก1ถึง10เนี่ยรักกันเลเวลไหน ไบรท์ตอบว่า 9 ครับ เพราะต่อไปอาจจะเพิ่มเป็น 10 ได้ ส่วนน้องวินตอบว่า 9 เหมือนกันครับ พิธีกรถามว่าทำไมถึง 9 อ่ะ ไบรท์ถามว่าเหมือนกันใช่ไหม น้องวินตอบว่าเหมือนกันครับ แม่ก๊อตบอกว่าพรุ่งนี้อาจเป็น 10 โอ้ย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 ฉันจะตายเพราะคำตอบลูกอีกสักกี่ครั้งกันล่ะคะเนี่ย โอ้ยลูกครับ เบาได้เบา ลูกเบาได้เบา มันจะชัดเจนอะไรกันขนาดนั้น ตอบกันแบบนี้แสดงว่ามั่นใจว่าจะต้องรักอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันอย่างแน่นอน โอ้ยคนจริงไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องแสดงออกเวลาอยู่กับคนอื่น แต่แค่ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองที่มีต่ออีกฝ่ายแค่นั้นก็พอ ชัดเจนแล้วล่ะค่ะทุกคน ไม่ต้องนอยกันแล้วนะคะ มั่นใจเถอะค่ะ ไม่ว่าลูกเราจะทำงานร่วมกับใคร และจะต้องเล่นซีรีส์ร่วมกับคนอื่นอีกสักกี่เรื่อง ความรู้สึกของพวกเขาก็มั่นคงและชัดเจนเสมอ เพราะคนของใจยังไงก็คือคนที่เราพร้อมที่จะรักเขาเพิ่มขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วอีกโมเมนต์ที่พิธีกรถามว่าชอบนอนตักหรือซบไหล่ น้องทั้งคู่ตอบว่าชอบนอนตักเหมือนกันค่ะ แล้วไบรท์ก็สาธิตการนอนตักด้วยการโน้มไปนอนหนุนตักคนน้องค่ะทุกคน แล้วน้องวินก็คือพยายามกลั้นเขินมาก น้องก็คงไม่คิดว่าพี่มันจะหวานต่อหน้าคนเยอะแยะขนาดนี้อ่ะ โอ้ยหวานเกินเบอร์อีกแล้วค่ะลูกอีฉัน ไบรท์ครับ เบาได้เบาลูก โอ้ยคลั่งรักหนักหน่วงอีกแล้วค่ะลูกอีฉันเนี่ย แล้วตอนที่คนพี่สาธิตการลูบหัวให้แฟนๆดู โดยการเอื้อมมือไปลูบหัวน้อง แล้วตอนนั้นน้องกำลังตั้งใจมองแฟนคลับอยู่ ไม่ทันได้ตั้งตัว พอคนพี่ลูบหัว น้องก็มีอึ้งไปนิดนึงค่ะทุกคน โอ้ยวันนี้ลูกชายฉันเป็นอะไรคะ รุกน้องแบบหนักมาก สงสัยจะหวานชดเชย เพราะเมื่อวานมีงานกลุ่มกับ F4 เลยไม่ค่อยได้หวานกับน้องเท่าไหร่ วันนี้งานคู่เลยจัดเต็มซะเลยอะไรงี้ และอีกโมเมนต์คือพิธีกรถามว่าคนที่เขารักกันเขาต้องทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราถูกรัก ไบรท์ตอบว่าคนที่ take care ดูแลผมสนับสนุนผมแล้วก็จำวันเกิดผมได้ครับ ส่วนน้องวินตอบว่าคนที่ take care ดูแลผมเชื่อใจผมสนับสนุนผมและเข้าใจผมครับ พิธีกรถามไบรท์ว่าของขวัญวันเกิดของไบรท์คืออะไร ไบรท์บอกอยากได้บ้านบ้านหลังใหญ่ๆเลย และพิธีกรถามน้องวินว่าวันเกิดไบรท์จะเอาของขวัญไปกี่ชิ้น น้องวินบอกว่าชิ้นเดียวครับ แต่บอกไม่ได้ว่าคืออะไร ไบรท์ก็สวนกลับทันทีเลยค่ะว่า เพราะเขายังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไงครับ โอ้ยไบรท์ครับ หนูพูดแบบนี้แสดงว่าหนูคาดหวังกับเซอร์ไพรส์วันเกิดจากน้องในปีนี้มากๆเลยใช่ไหมครับลูก วินลูก พี่เขาย้ำเรื่องวันเกิดบ่อยขนาดนี้เนี่ย หนูจะจัดเล็กๆไม่ได้แล้วนะลูก จัดให้ใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ไปเลยครับ แล้วที่น้องวินตอบมา คนที่ take care ดูแลผม เชื่อใจผม สนับสนุนผม เข้าใจผม ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนพี่เท่านั้นค่ะ เพราะทุกวันนี้คนพี่ก็เป็นทุกอย่างให้น้องแล้วจริงๆ โอ้ย มันจะมีอะไรนอกจากคำว่าคู่นี้เหมาะสมกันอีกไหมคะเนี่ย แล้วอีกโมเมนต์ก็คือที่พิธีกรถามว่าคริสต์มาสมีแผนจะทำอะไร ไบรท์ตอบว่าจัดปาร์ตี้ที่บ้านครับ ส่วนน้องวินก็ตอบว่าผมจะไปปาร์ตี้ที่บ้านเขาครับ โอ้ย ไม่เหลือแล้วล่ะค่ะ ไม่เหลืออะไรให้ปิดอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน โอ้ย เปิดเปิดไปเถอะลูก ถ้าจะชัดเจนกันขนาดนี้ แม่ว่าคงไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องปิดกันอีกแล้วล่ะครับ แล้ววันนี้พิธีกรถามว่าเวลาเล่นเกมกัน ส่วนใหญ่ใครชนะ น้องไบรท์ชี้ไปที่น้องวิน พิธีกรก็ถามว่าคือตั้งใจให้น้องชนะเหรอ ไบรท์ตอบว่าครับ แล้วก็หัวเราะ ส่วนน้องวินก็คือยืนยิ้มกริ่มเลยล่ะค่ะ แหมวินครับ ถูกใจละสิ แฟนอ่อนข้อให้ตลอด คนพี่ก็อ่อนข้อให้น้อง ยอมน้องตลอดแหละ ก็รักเขามากนี่เนาะลูกเนาะ อะไรที่ยอมได้ก็ยอมไปเถอะครับ เพื่อคนที่เรารัก การยอมในบางเรื่องมันคือการแสดงออกถึงความรักความใส่ใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับลูก วันนี้แม่ก๊อตจิพูดว่าไบรท์วินเป็นคู่ชีวิต แม่ก๊อตบอกว่างานล่องเรือมีลุ้นได้แต่งแน่ๆ โอ้ยทุกคนคะ แม่ก๊อตย้ำชัดขนาดนี้ พวกเราควรจะเตรียมตัดชุดรอกันได้แล้วนะคะ เลิกกังวลว่าคนพี่จะไปเผลอใจให้คนอื่นกันได้แล้วล่ะค่ะ เพราะเท่าที่เห็นวันนี้คือทุกอย่างของคนพี่คือน้องเท่านั้น และทุกอย่างของน้องก็คือคนพี่เสมอ พวกเขาผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก 2 ปีที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน การเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง การก้าวผ่านดราม่าและความยากลำบากต่างๆ เวลา 2 ปีมันไม่น้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงของพวกเขารักกันห่วงใยกันมากกว่าที่เราเห็นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องร่วมงานกับคนอื่น ในฐานะนักแสดงเขาก็ต้องมีการสนิทสนมกับคนอื่นเพิ่มขึ้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เพราะมันคืองาน งานที่เขาจะต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุด ส่วนคนน้องถึงแม้จะมีตะหงิดตะหงิดอยู่บ้างในบางช็อต เวลาที่พี่ใกล้ชิดกับสาวคนอื่น แต่น้องก็เข้าใจดีว่ามันคืองานและไม่งอแง และไบรท์ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะใจเขาได้มอบให้กับคนคนหนึ่งไปแล้ว และคนคนนั้นก็คือน้องวิน การที่เรารักใครไปแล้ว มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใจกันได้ง่ายๆหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงกันนะคะ พวกเราแค่คอยสนับสนุนทุกๆผลงานของน้องทั้งคู่ ให้น้องได้บินสูงขึ้นไปอีก ให้น้องได้ไปในจุดที่น้องหวังไว้ และคอยอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจน้อง ในเวลาที่พวกเขาเหน็ดเหนื่อยและอ่อนแอก็พอค่ะ เพราะกำลังใจที่ดีของศิลปินก็คือแฟนคลับ และฐานพลังสำคัญของศิลปินก็คือแฟนคลับอีกเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเป็นพลังบวกและเป็นลมใต้ปีกให้กับน้องทั้งสองกันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไปให้ถึงฝันที่เขาหวังและตั้งใจไว้ วันนี้หวีดหนักเกินไปแล้วล่ะค่ะ เพราะโมเมนต์วันนี้ชัดมากและแรงมากเช่นกันค่ะ พี่ชมว่าพี่ชมต้องไปพักหน่อยแล้วล่ะค่ะ หวีดจนเลือดจะหมดตัวแล้ว หน้าซีดใจสั่นหมดแล้วล่ะค่ะทุกคน ไว้ค่อยมาขยี้โมเมนต์กันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ